สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ มีกิจกรรมดีๆมาบอกก็คือทาง Epic Games เนี่ยของอันเนี้ยเขาออกมาแจกเกม GTA V ฟรีนะฮะ ก็ ไม่ วันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลด GTA เนี่ย V ใน Epic Games ก็ เข้าไปที่ เว็บไซต์ของ GTA V แต่ว่าใครมีโปรแกรมก็โหลดมาเลยแต่ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง เนี่ยอันนี้เลยฮะ GTA V ก็ ลองมาที่ store ก็ได้ก็พิมพ์ ว่า GTA ตัว V รู้สึกกิจกรรมนี้มันจะถึง ประมาณ 7 วันนับจากนี้ ก็นับจากวันนี้นะ 7 วันก็วันนี้เป็นวันที่เรียกว่า 3 เนี่ยเข้ามาก็มันจะมีให้ซื้อเนี่ย ฟรี ก็ สมัครสมาชิกของ Epic Games แล้วก็ กดรับไปเลย ง่ายๆแค่นี้แหละ ก็จะได้เกมมาเล่นฟรีๆ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ส่วนดูสเปคคอมด้วย หรือว่าใครแบบ ไม่มีคอมก็อาจจะสมัครสมาชิกแล้วก็ ซื้อไปก่อนล่วงหน้าก็ได้ ครับมันก็สามารถมาเก็บอยู่ในไลบรารีเนี่ย อันนี้ของผมก็เรียบร้อยแล้วกำลังติดตั้ง ก็มีแค่นี้แหละ